กำลังอัดของคอนกรีต วัสดุอุปกรณ์จะประกอบไปด้วย เครื่องทดสอบ เวอร์เนียร์ แท่งทดสอบ แบบหล่อ ที่ตักคอนกรีต เหล็กกระทุ้งคอนกรีต เครื่องชั่ง ชุดเคลือบปลายแท่งทดสอบ และเตาต้มวัสดุเคลือบปลายแท่งทดสอบ วิธีการทดสอบ เมื่อตัวอย่างที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้า อายุครบ ยี่สิบแปด วัน เราจึงนำมาทดสอบ หากำลังอัด โดยเราจะมีการเตรียมตัวอย่างดังนี้ คือทั้งรูปทรงลูกบาศก์และทรงกระบอก เราจะต้องวัดความกว้างความยาว ชั่งน้ำหนัก ถ้าผิวสัมผัสของแท่งทดสอบกับ loading plate ไม่เรียบหรือเอียง ให้ทำการ capping สำหรับแบบหล่อรูปทรงกระบอก เช็ดผิวให้แห้ง ทำการ capping ตั้งทิ้งไว้ สอง ชั่วโมง และทดสอบให้เสร็จภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากนั้น สำหรับแบบหล่อรูปทรงลูกบาศก์ เช็ดผิวให้แห้ง แล้วทดสอบให้เสร็จภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สำหรับการทดสอบเราจะเปิดเครื่อง Testing Machine ติดตั้งเครื่องมือและสเกลต่างๆของเครื่องให้สอดคล้องกับการทดสอบ แล้วกดปุ่มเลื่อน Loading Plate จนได้ช่องว่างพอเหมาะที่จะใส่แท่งทดสอบ ทำความสะอาดแผ่นเหล็กบริเวณที่จะนำแท่งทดสอบมาวาง แล้วนำแท่งทดสอบมาวางโดยพยายามให้แท่งทดสอบอยู่ตรงกลางแท่งกด กดปุ่มเลื่อน Loading Plate ลงมาจนกระทั่งสัมผัสกับแท่งทดสอบพอดี ตั้งค่าเข็มที่ชี้บอกค่าแรงเป็นศูนย์ เตรียมความพร้อมของการเดินเครื่อง Testing Machine โดยการคำนวณคร่าวๆว่าสเกลแต่ละช่องหมายถึงแรงเท่าไหร่ แล้วคำนวณจากหัวข้อ หนึ่งจุดสาม ในเรื่องอุปกรณ์ ว่าจะต้องเดินเครื่องให้ได้แรงกดประมาณเท่าไหร่ในเวลา หนึ่ง นาที เดินเครื่องทดสอบให้ได้อัตราการกดตามที่กำหนดจนกระทั่งแท่งทดสอบพัง จะสังเกตได้ว่ามีเข็มของแรงสองอันจะเคลื่อนไปพร้อมๆกัน เมื่อถึงจุดประลัยจะมีเข็มอันหนึ่งตีย้อนกลับ อีกอันจะหยุดกับที่ ซึ่งเข็มนี้จะใช้บอกแรงกดสูงสุดที่แท่งตัวอย่างรับได้ บันทึกค่า ค่าปรับแก้ของเครื่อง เก็บตัวอย่างที่พังแล้วนำมาสังเกตลักษณะการประลัย วิธีการคำนวณ การทดสอบนี้เราจะใช้ตัวอย่าง สาม ตัวอย่างมาทดสอบ ตัวอย่างมีอายุ ยี่สิบแปด วัน โดยหาค่าน้ำหนัก หา หาค่าความสูง และความยาว จดบันทึกค่า แล้วก็คำนวณหาพื้นที่ จากนั้นเอาค่าที่ได้จากการนำไปทดสอบมาใส่ ในช่อง Pmax เอฟ ซี Prime หาได้จากเอาค่า Pmax หารด้วยพื้นที่ จะได้ตามที่คำนวณมาค่ะ Sketcher Type of Failure การแตกของตัวอย่างทั้ง สาม ตัวอย่างมีการแตกดังรูปค่ะ ค่าเฉลี่ยของ เอฟ ซี Prime ทั้ง สาม ตัวอย่างได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์สี่ ค่ะ การทดสอบของแท่งทรงกระบอก เราจะทำคล้ายกับแท่งทรงลูกบาศก์เลยค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนสูตรจาก เอฟ ซี Prime เป็น P max ส่วน ศูนย์จุดสองห้า คูณ พายคูณ d กำลังสองค่ะ โดยการแตกของตัวอย่างทั้ง สาม ตัวอย่างแสดงดังรูปเลยค่ะ ค่าเฉลี่ยของ เอฟ ซี Prime ของทรงกระบอกทั้ง สาม ตัวอย่างคือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่ ค่ะ